สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเราย้อนไปดูเกมอุ่นเครื่องของ 2 ทีมในกรุงลอนดอนนะครับเป็นดาร์บี้แมตช์อาร์เซนอลกับสเปอร์อุ่นเครื่องที่ฮ่องกงเมื่อคืนที่ผ่านมารวมถึงกีฬาอื่นๆติดตามไปเปิดเกมส์ครับ ศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์ที่ฮ่องกงท็อตแนมฮอตสเปอร์ได้ประตูชัยจากปาปซายิงไกลเกือบครึ่งสนามข้ามหัวดาบิดรายาช่วยสเปอร์ชนะอาร์เซนอล 1-0 นี่ถือเป็นเกมลอนดอนเหนือดาร์บี้แมตช์นอกสหราชอาณาจักรครั้งแรกแฟนบอลฮ่องกงและชาติอื่นๆเข้ามาชมเต็มความจุสนามฮ่องกงสเตเดียม 50,000 คนแม้ราคาบัตรจะสูงถึงหลัก 10,000 บาทครับแฟนบอลอาร์เซนอลได้เห็นวิกตอร์เยเคเรสกองหน้าคนใหม่ล่าสุดประเดิมสนามลงเล่นท้ายเกมสำหรับอาร์เซนอลจะกลับอังกฤษไปอุ่นเครื่องกับบียาร์เรอัลจากสเปนวันพุธหน้าส่วนสเปอร์ยังคงอยู่ที่เอเชียครับจะอุ่นแข้งกับนิวคาสเซิลวันอาทิตย์นี้ที่เกาหลีใต้บ้านเกิดของซนฮึงมินกัปตันทีมสเปอร์นั่นเอง ส่วนหลังเกมที่แมนยูไนเต็ดอุ่นเครื่องชนะบอร์นมัธ 4-1 ที่สหรัฐรูเบนอโมริมหัวหน้าโค้ชปฏิเสธตอบคำถามที่แมนยูสนใจในตัวเบนจามินเชสโกกองหน้าทีมชาติสโลวีเนียของสโมสรอาร์เบไลป์ซิกในเยอรมนี เขาบอกสิ่งสำคัญอยากจะชื่นชมฟอร์มของรัสมุสฮอยลุนที่มงทำประตูแรกให้กับทีมซึ่งฮอยลุนพร้อมสู้แย่งตำแหน่งกองหน้าตัวจริงกับผู้เล่นหน้าใหม่คนอื่นๆสำหรับรายการพรีเมียร์ลีกซัมเมอร์ซีรีส์ที่สหรัฐที่มี 4 ทีมแมนยูชนะรวด 2 นัดนำจ่าฝูงบอร์นมัธและเวสต์แฮมมี 3 คะแนนเท่ากันส่วนเอฟเวอร์ตันแข่ง 2 นัดยังไม่มีคะแนนเดี๋ยวนัดสุดท้ายแมนยูจะพบกับเอฟเวอร์ตันที่เมืองแอตแลนตาเช้าวันจันทร์ที่ 4 สิงหาคมนี้ตามเวลาประเทศไทยครับ ส่วนที่เมืองไมอามี่สหรัฐเลโอเนลเมสซี่สุดยอดนักเตะของโลกยังคงยอดเยี่ยมครับแม้จะอายุ 38 ปีแล้วล่าสุดเหมา 2 แอสซิสต์จะให้เพื่อนทำ 2 ประตูในเกมที่ไมอามี่ชนะแอตลาสจากเม็กซิโก 2-1 ในศึกลีกครับ สำหรับเมสซี่เพิ่มสถิติเป็นนักฟุตบอลอาชีพที่ทำแอสซิสต์หรือการจ่ายบอลให้เพื่อนทำประตูมากที่สุดจากการจดสถิติอย่างเป็นทางการ 388 ประตูครับ ทิ้งท้ายที่สมาคมกีฬาโป๊กเกอร์แห่งประเทศไทยจัดนิทรรศการกีฬาสาธิตโป๊กเกอร์ Thailand Exhibition ที่ศูนย์การค้าเอ็มสเฟียร์เมื่อวานนี้ โดยมีคุณกฤษดาตันเทิดทิศเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเป็นประธานเปิดงานรวมด้วยพลตำรวจตรีลัทธสัญญาเพียรสมภารนายกสมาคมกีฬาโป๊กเกอร์หลังจากโป๊กเกอร์ได้รับรองให้เป็นชนิดกีฬาตามการประกาศของการกีฬาแห่งประเทศไทย วางเป้าเผยแพร่โป๊กเกอร์เป็นกีฬาสร้างมูลค่าเศรษฐกิจในประเทศไทย
แพร่หลายในหลาย ๆ ประเทศนะครับ แม้แต่ในประเทศจีนเองนะครับที่เขาไม่เอาเรื่องคาสิโนเนี่ยก็ยังมีกีฬาชนิดนี้ในประเทศจีนนะครับ คือจากที่ได้เข้ามาศึกษาในเรื่องของตัวเลขนะครับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้ามาในประเทศไทยหากอีเวนต์นี้จัดเป็นอีเวนต์ปกตินะครับ จะสามารถสร้างรายได้ไม่ต่ำกว่าหมื่นล้านต่อปีแน่นอนครับ
การท่องเที่ยวที่จะถูกส่งเสริมแล้วมีการสร้างอาชีพเพิ่มขึ้นครับมันมีการที่เราได้ raise awareness ให้หมายถึงคนไทยอาจจะมีศักยภาพที่ดีขึ้นในระยะยาวในการที่ไปแข่งต่างประเทศพวกนี้ด้วยครับ
สำหรับนิทรรศการกีฬาโป๊กเกอร์ครั้งแรกในประเทศไทยจัดที่ศูนย์การค้าเอ็มสเฟียร์จนถึงวันที่ 5 สิงหาคมนี้ครับ สำหรับอาร์เซนอลยังเหลือโปรแกรมอุ่นเครื่องอยู่นะครับก่อนจะเตะพรีเมียร์ลีกนัดแรกของฤดูกาลรองแชมป์เก่าอาร์เซนอลจะเปิดศึกกับแมนยูไนเต็ดเป็นเกมใหญ่ตั้งแต่นัดแรกเลยนะครับวันที่ 17 สิงหาคมเดี๋ยวพรุ่งนี้มาว่ากันต่อในเปิดเกมส์กับผมณัฐวัฒน์ อิงควิธานลาไปก่อนสวัสดีครับ